สวัสดีแม่เอาบางปโอนกรุบกรุบเนี่ยจ้าไงในก็ไงเจียวเรียลอไงเจียวเรียเบอร์ควันก็บานบอกเบอร์เรียนตามปกติเด้อจ้าไงในก็ส่งไอ้ควันลวกเจียเจียเด้อจ้า จ้าสวัสดีพี่ๆแม่ๆและคุณลูกค้าทุกท่านนะจ๊ะวันนี้มาเจอขวัญเหมือนเดิมนะคะ คุณลูกค้าจ๋า จ้าวันนี้ขวัญก็มีผ้าไหมสวยๆนะคะ มานำเสนอให้คุณลูกค้าได้ติดตามนะคะ คุณลูกค้าจ๋ามานำเสนอในราคาเบาๆราคาที่คุณลูกค้าจับต้องได้นะคะ ก็มาวันนี้ มาชมผืนที่หนึ่งเนาะ จ้าผืนนี้นะคะ คุณลูกค้าจ๋าขวัญแนะนำเป็น งานสองตะกอนะคะสองตะกอเครือสมอที่สวยนะคะ คุณลูกค้า สวยมากนะคะ การมัดลายสวยโดดเด่นมากนะคะ คุณลูกค้าจ๋าเครือสมอผืนนี้เป็นงานสองตะกอแต่เนื้อแน่นนะคะ คุณลูกค้าขวัญแนะนำในราคาเบาๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ คุณลูกค้าจ๋า เดี๋ยวขวัญกลางให้ชมเนาะ ขนาดผ้านะคะ คุณลูกค้าขนาดผ้าหนึ่งคูณสอง สวยงามมากมายนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าบรรยายไม่ถูก สนใจสอบถามขวัญมาได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ เจ็ด ห้า สาม หก หนึ่ง แนะนำในราคาเบาๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋า ฝากแม่ๆนะคะ ฝากคุณลูกค้าทุกท่านนะจ๊ะ ขวัญมาวันนี้นะคะ แนะนำงานสวยๆเหมือนเดิมเนาะ จ้ามาชมเป็นผืนที่ ผืนนี้เป็นลายกระแส กระแสใบนะคะ คุณลูกค้าจ๋าเห็นไหมเอ่ยนี่ ลืมบอกลายนะคะ แล้วก็จะมีโคมใหญ่นะคะ อยู่ตรงกลางนะคะ ลืม สวยมาก มีช้างด้วยนะคะนี่ คุณลูกค้าที่ชอบเชิงช้างนะคะ มีนะนำเสนอ จ้ามาชมเป็นผืนนี้นะคะ คุณลูกค้าจ๋าผืนนี้ขวัญแนะนำเป็นงานสามตะกอนะคะ เป็นงานสามตะกอทอมือ ทุกผืนเป็นงานทอมือไหมแท้นะคะ สนใจก็สอบถามขวัญมาได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ เจ็ด ห้า สาม หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์นี้นะจ๊ะ ฝากแม่ๆนะจ๊ะ ฝากคุณลูกค้านะคะ สนใจสอบถามขวัญมาได้นะคะ โทรไม่ติด โทรเรื่อยๆนะคะ คุณลูกค้าจ๋า แล้วก็ถ้าขวัญยังไม่รับสายก็เดี๋ยวถ้าขวัญเห็นขวัญโทรกลับเนาะ ดิ้ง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  <laughs> มาวันนี้นะคะ มาแบบอารมณ์ดีเหมือนเดิมนะคะ คุณลูกค้าจ๋าขวัญอารมณ์ดีปกติ จ้ามาชมเป็นผืนที่ สามนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าผืนที่สามขวัญแนะนำเป็นงานเครือสมอนะคะ เป็นงานสองตะกอเครือสมอที่เนื้อสวยเนื้อหนานะคะ นี่ขวัญให้ชมนะ เป็นลายรันยูทมนะจ๊ะ สวยที่สุดนะคะ สวยงามมากมายบรรยายไม่ถูกนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋า ไปวิก็ตะในกรมเด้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 จับอยู่นะก็ในกรมเจ้าไหม <laughs> นี่ลายนี่ละออนะนี่กระดาษที่ใบด้วยจ้าใบก็แปลว่าสามนะคะ เป็นผืนที่สามนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าขวัญแนะนำในราคาเบาๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทแนะนำให้คุณลูกค้านะคะ ได้จับต้องผ้าไหมของขวัญเนื้อผ้าที่เนื้อสวยนะคะ คุณลูกค้าจ๋าเป็นงาน สองตะกอนะคะผืนนี้สองตะกอเครือสมอนะคะ ขวัญให้ชมว่าเออคุณลูกค้าที่เข้ามาชมขวัญนะคะ ยังไม่รู้ว่าเครือสมอเป็นยังไงเห็นไหมเอ่ยเห็นไหมคะนี่เป็นตารางเล็กๆนะคะ เล็กๆลายเล็กๆนะคะ เครือสมอจะเป็นเครือโบราณนะคะ คุณลูกค้าจ๋า สวยไหมเจียก็จะประมาณนี้นะคะ จ้ามาชมเป็นพื้นที่สี่ต่อเลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาในการรับชมนะคะ ก็ มาชมต่อนะคะพื้นที่ ผืนนี้เป็นพื้นที่สามมาชมพื้นที่สี่จ้า จ้ามาชมเป็นพื้นที่สี่นะจ๊ะผืนนี้ก็สวยนะคะ คุณลูกค้าจ๋าหยิบยกมาวันนี้เป็นงานใหม่แท้นะคะ งานใหม่แท้ทอมือทุกผืนนะคะ คุณลูกค้าจ๋าทุกผืนเป็นงานของชุมชนนะจ๊ะเป็นงานของน้องๆนะคะวันนี้หยิบยกมาเป็นงานของน้องนะคะ คุณลูกค้าจ๋า จับผิดจับถูก <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ผืนนี้นะคะจะเป็น นาคีนะคะ คุณลูกค้าจ๋านี่เห็นไหมเอ่ย ละอละอนะละอจะนับจะนายเลยละอแบบละอแบบจังใหญ่ ขนาดผ้านะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าขนาดผ้าหนึ่งคูณสองนะจ๊ะมีขวัญให้ชมเนาะ ผืนนี้นะคะก็เหมือนเดิมนะคะผืนนี้จะเป็นงานสองตะกอเหมือนกันนะคะสองตะกอที่เนื้อสวยเนื้อหนาเนื้อแน่นนะคะขวัญให้ชมนะคะ เนื้อหนามากนะคะ หนาจริงๆ เนื้อแน่นไม่ไม่ไม่หนามากนะคะ แต่เป็นผ้าเนื้อแน่นนะคะ คุณลูกค้าจ๋านุ่งสดได้นะคะอัดกาวก็ได้นะคะ คุณลูกค้าจ๋า เป็นงานเครือสมอนะจ๊ะ ผืนนี้เป็นผืนที่เท่าไหร่เอ่ยผืนที่สี่จ้า อ่าโอ้ยมือโอ้ยมือโอ้ยมือนี่กระนาดที่สี่เด้อ จ้ะมาชมเป็นผืนที่ห้านะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋า วันนี้แนะนำนะคะแนะนำแต่งานสวยๆเลยแนะนำสวยๆทุกวันแหละ จ้ามาชมเป็นผืนนี้นะคะคุณลูกค้าจ๋าผืนนี้ก็สวยนะคะสวยเหมือนเดิม สวยมากมายบรรยายไม่ถูก ก็แนะนำเป็นงานเครือสมอนะจ๊ะคุณลูกค้า เป็นงานสองตะกอเครือสมอเนื้อสวยเนื้อหนานะคะ อืม ผืนนี้แนะนำเป็นลายกุหลาบนะคะลายกุหลาบแล้วก็มีนกด้วยนะคะนี่ขวัญให้ชมเนาะ เชิงก็จะเป็นเชิงช้างนะคะข้างบนก็จะเป็นช้างเหมือนเหมือนกันนะคะคุณลูกค้า นี่ สวยสวยมากมายเลยสีออกจะเป็นออกจะ เปลือกมังคุดนะคะคุณลูกค้าจ๋า มังคุดสำหรับขวัญนะ <laughs> ขนาดผ้านะจ๊ะขนาดผ้าหนึ่งคูณสองเจียจะประมาณนี้นะคะคุณลูกค้าจ๋านี่เห็นไหมนี่เจียจะประมาณนี้นะคะ นี่อุ้ยสวยมากเลย สวยจริงๆนะคะคุณลูกค้าจ๋าสวยจริงๆทุกผืนเลย ขวัญแนะนำในราคาเบาๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะคุณลูกค้าจ๋ารีบจับจองกันมานะคะช้าหมดอดเดี๋ยวหาว่าขวัญไม่บอก จ้ามาชมเป็นผืนที่หกนะจ๊ะคุณลูกค้า ฝากแม่ๆนะจ๊ะ ฝากคุณลูกค้าทุกท่านนะจ๊ะที่ช่วยอุดหนุนขวัญเนาะ จ้ามาชมเป็นผืนที่ มาชมเป็นผืนที่ ที่หกนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋ากระนัดที่ประมุยกระนัดที่ประมุยอันนี้ เป็นขอประยุกต์นะคะ คุณลูกค้าจ๋าเป็นลายขอประยุกต์นะคะ ออกเป็นโทนสีเขียวเหลืองนะคะ คุณลูกค้า สำหรับคุณลูกค้านะจ๊ะที่ชอบนี้ประมาณนี้นะคะ เชิงตัดแดงนะคะ นี่ไปก็น้อยกรอมได้ไปเดิม <laughs> สวยงามมากมายเลยจ้าขอบอก สนใจสอบถามขวัญมาได้นะคะเบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ เจ็ด ห้า สาม หก หนึ่ง แนะนำในราคาเบาๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะเชิงจะเป็นเชิง ช้างนะคะคุณลูกค้าจ๋าตัดด้วยแดงนะคะเห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ยนี่เชิงสวยมากเลยนะคะคุณลูกค้าจ๋าผืนนี้จะเป็นงานเครือสมอนะคะเป็นงานเครือสมอเหมือนเดิมนะคะ ฝากแม่ๆนะคะฝากคุณลูกค้าทุกท่านนะจ๊ะช่วยอุดหนุนขวัญเนาะ ก็แม่ๆก็ช่วยอุดหนุนแหละ <laughs> พี่ๆก็ใจดีกันทุกคนเนาะช่วยอุดหนุนขวัญกันทุกคนแล้วก็ขอบคุณนะคะขอบคุณในความเมตตากรุณาของลูกค้าทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนขวัญเรื่อยมานะคะขวัญไม่ลืมนะคะไม่ลืมพระคุณของคุณลูกค้านะคะ จ้ามาชมเป็นผืนที่เจ็ดนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าขวัญให้ชมนะคะพื้นที่เจ็ดเป็นงานเครือสมอเหมือนเดิมนะคะคุณลูกค้าเป็นงานเครือสมอที่สวยนะคะ สวยโดดเด่นเงางามมากเลยค่ะ นี่เป็นลายกระแสปีนะคะกระแสปี ที่สวยนี่สวยมากเลยนี่ ออกเป็นสีสี สีสีโอเต้ <laughs> สีโอเต้ จ้านี่สีประมาณนี้แหละจ้ามีเชิงช้างด้วยนะคะ ผ้าเนื้อหนาเนื้อสวยนะคะขอบอก ขนาดผ้านะจ๊ะหนึ่งคูณสองนะจ๊ะ สนใจสอบถามขวัญมาได้นะจ๊ะเบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ เจ็ด ห้า สาม หก หนึ่ง แนะนำในราคาเบาๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะจ๊ะราคาที่คุณลูกค้าจับต้องได้กับเนื้อผ้า ไหมสวยๆของขวัญนะคะคุณลูกค้าจ๋าก็ ยังไงยังไงเอ่ยยังไงต่อ <laughs> ไปไม่เป็นมั้ง จ้าก็ขวัญก็พูด ลืมๆบ้างเนาะพูดแต่เหมือนเดิมไม่รู้จะพูดยังไงไม่พูดไม่รู้จะพูดอะไรต่อเนาะก็พูดขายผ้าไหมนำเสนอผ้าไหมก็ก็บอกลูกค้านะคะว่ามีแต่งานไหมสวยๆนะคะ ทุกผืนนะจ๊ะเป็นงานไหมแท้ทอมือเป็นงานของน้องๆเป็นงานของแม่ๆนะคะที่ขวัญหยิบยกมาเป็นงานของชุมชนคนที่บ้านขวัญนะคะคุณลูกค้าจ๋า จ้ามาชมเป็นผืนที่ แปดนะจ๊ะกนาทีประใบโมไฮเดอร์จ้า กนาทีประใบกนานี้ก็ ชบสั้นตันไรเจ้ากรม ก็มีกนตันไรพองด้วยจ้านี่ก็กนตันไรกนตันไรโมไงแน่ตันไรโมจอ ฟังรู้เรื่องไหมเอ่ย ช้างนะคะขวัญบอกว่าวันนี้มีแต่มีแต่เชิงช้างนะคะคุณลูกค้าเชิงช้างสามสี่ผืนนะติดต่อกันนะ อันนี้จะเป็นโทนสีงาช้างนะคะก็จะมีเชิงช้างด้วยนะคะ สวยงามมากมายบรรยายไม่ถูกบรรยายมันเซาเตราเต้จ้าแม่ค้าก็บรรยายแบบลับๆจ้าขนาดนี้ขนาดที่ประไมด้วยจ้าขนาดที่ประไมหรือขนาดที่อวยชอบสั้น จ้าผืนที่แปดนะจ้าคุณลูกค้าจ๋าผืนที่แปดนะคะขวัญแนะนำในราคาเบาๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าเป็นงานใหม่แท้ทอมือบานได้จ้า สรอกควันมันเมียนกรึงแต่เด้อ ในชุมชนคนบ้านขวัญเนาะไม่มีเครื่องทอนะคะอันนี้ชี้แจงบอกคุณลูกค้านะจ๊ะว่าผ้าไหมมันมีบ้านขวัญจะเป็นไม้ จะเป็นไหมแท้นะคะจะเป็นไหมแท้ทอมือทุกผืนจ้า ธรรมดาเนาะเขมรพูดไทยก็ย่อมผิดพลาดนะคะก็ย่อมเสียงเป็นอักขระอาจจะตกไปบ้างเนาะ ก็อันนี้ ต้องขอประทานอภัยเนาะบางคนบางลูกค้าก็เฮ้ยขวัญมันพูดภาษาอะไรของมันวะ <laughs> พูดเป็นภาษาพื้นถิ่นเนาะ ผืนนี้ขวัญแนะนำเป็นผืนที่เก้านะคะเป็นงานเครือสโมเหมือนกันนะคะเครือสโมออกเป็นโทนดำทองนะคะนี่ขวัญให้ชมนะ สวยงามมากมายนะจ๊ะบรรยายไม่ถูก เป็นดำทองนะคะนี่ขวัญให้ชมเป็นลายปากกาตรอบนะคะ เป็นเครือสมอนะคะปากกาตรอบ เจียก็จะเป็นเจียประมาณนี้นะคะขวัญให้ชมเจียนะคะนี่ กี่เฮาเจีย ก็เวลานุ่งเนาะนุ่งแล้วเอาป้ายก็จะโชว์แบบตรงนี้ก็ได้นะคะเหมือนขวัญเนาะเอามาป้ายเป็นผ้านุ่งนี่ของขวัญขวัญนุ่ง นุ่งเป็นงานสามตะกอเนาะเป็นน้ำไหลนะคะคุณลูกค้าจ๋านี่นุ่งน้ำไหลนะไม่ใช่น้ำอะไรนะน้ำไหล ขายนะจ๊ะน้ำไหลที่ขวัญนุ่งขวัญก็ขายจ้าผืนนี้จะเป็นงานดำทองนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าแนะนำในราคาเบาๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะจ๊ะ นี่สวยงามมากมายเลย งานดำทองนะคะไม่จำเป็นที่จะต้องไปนุ่งกับงานขาวดำเนาะก็ไปงานอะไรก็ได้นะคะคุณลูกค้า ไปงานบวชก็ได้นะเพราะว่าเป็นเครือสมอที่สวย จ้ามาชมเป็นผืนที่สิบนะจ๊ะ สิบอสิบจ้า ผืนนี้กระนาดที่ประมูลนะจ๊ะผืนที่เก้านะจ๊ะ จ้ามาชมเป็นผืนที่สิบนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าผืนที่สิบขวัญแนะนำเป็นลายกระแสปีนะคะเครือสมอกระแสปี งานสวยงานโดดเด่นนะคะคุณลูกค้าจ๋า เชิงล่างเชิงบนนะจ๊ะนี้ตัดเชิงได้สวยมากมายเลย ผ้าเนื้อสวยนะคะขอบอก คุณลูกค้าที่ชอบลายเรียบๆนะคะลายประมาณนี้โอเคมากนะคะคุณลูกค้าจ๋านุ่งไม่เบื่อนะคะไม่เบื่อ อุ้ย ที่ร้องอุ้ยเพราะว่าเนี่ยตรงนี้จะเป็นสีออกเขียวนะคะเขียวตัดตัดแถบอุ้ยสวยมากเลยเนี่ย เห็นไหมเอ่ย สวยมาก สนใจสอบถามขวัญมาได้นะคะเบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ เจ็ด ห้า สาม หก หนึ่ง แนะนำในราคาเบาๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะจ๊ะสนใจก็สอบถามขวัญมาได้นะคะชอบผืนไหน โทรหาขวัญได้นะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋า ทักไลน์มาก็ได้นะจ๊ะ ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ เจ็ด ห้า สาม หก หนึ่ง นะจ๊ะคุณลูกค้าที่ที่เข้ามาชมขวัญนะคะเพิ่งเข้ามาชมขวัญก็ ก็บอกนะคะว่า ไอ ดี ไลน์ของขวัญจะจะเป็นเบอร์โทรนะคะ ไอ ดี ไลน์จะเป็นเบอร์โทรนะจ๊ะ แนะนำในราคาเบาๆนะคะคุณลูกค้าจ๋าราคาที่คุณลูกค้าจับต้องได้ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะจ๊ะ จ้ามาชมเป็นผืนที่ ผืนที่สิบเอ็ดนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าผืนที่สิบเอ็ดผืนนี้จะออกเป็นโทนสีน้ำเงินนะคะเป็นงานเครือสมอเหมือนเดิมนะคะคุณลูกค้า นี่ขวัญให้ชม ก็จะเป็นลาย ลาย นาคน้อยนะคะคุณลูกค้าจ๋าขวัญเรียกนาคน้อยนะคะอันที่จริงมันก็ไม่ได้เป็นนาคหรอกค่ะแต่ขวัญก็เรียกนะคะเรียกนาคน้อย เพราะว่าขวัญตั้งชื่อให้เองเลย <laughs> เดี๋ยวลูกค้าถามมาว่าเอ๊ะขวัญอันนี้ลายอะไรขวัญก็จะมีชื่อแต่ละผืนให้กับคุณลูกค้านะคะตั้งชื่อให้เองอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยนอกจากลายโบราณพวกปากกาตรงปากกาตรอบอันนี้เป็นเป็นลายดั้งเดิมเนาะไปเปลี่ยนชื่อเขาไม่ได้หรอก <laughs> ถ้าลายใหม่ๆมาเราก็เปลี่ยนสามารถที่จะตั้งชื่อเองได้เนาะถ้าลายโบราณนี่ไม่ไม่เปลี่ยนให้เขา <laughs> เปลี่ยนไม่ได้เราเดี๋ยวโดน <laughs> จ้า สวยไหมเอ่ยสวยแหละแน่พูดเองตอบเองเออเองทุกอย่างสวยหมด <laughs> ผืนนี้นะคะเป็นผืนที่สิบเอ็ดนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าผืนที่สิบเอ็ด สวยมาก รำก็สวย ใส่รำนะคะรำใส่รำก็สวยใส่งานบวชงานใกล้เข้าพรรษาแล้วเนาะก็ใส่ไปงานบวชได้นะคะใส่ไป งานอะไรก็ได้งานตรงงานแต่งงานทุกอย่างแหละผ้าไหมนะใส่ไปวัดไปวาสวยทุก สวยทุกอิริยาบถนะคะ ใส่ใส่ได้ทุกงานนะคะคุณลูกค้าจ๋าไม่จำเป็นที่เฉพาะ งาน งานมงคลไม่มงคลใส่ได้นะคะคุณลูกค้าจ๋าขอแนะนำนะคะในราคาเบาๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะจ๊ะ จ้ามาชมเป็นผืนสุดท้ายนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าผืนนี้ก็จะเป็นลายนาคน้อยเหมือนกันนะคะลาย นี่งานผืนนี้จะเป็นงานสามตะกอมือจอระยิบระยับเออ <laughs> ละออนะเน่เออสวยงามมากมายเลย บรรยายไม่ค่อยจะถูกนะคะคุณลูกค้าจ๋าแต่ขวัญก็บรรยายจนถูกเลย สวยงามมากมายเลยจ้าขวัญแนะนำนะคะ แนะนำฝากแม่ๆนะจ๊ะ เชิงจะเป็นเชิงล่างเชิงบนนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋า เป็นยังไงบ้างเอ่ยที่ขวัญแนะนำไปสนใจบ้างไหมเอ่ย สนใจก็โทรหาขวัญได้นะคะคุณลูกค้าจ๋าแม่แม่จ๋า ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ ช่วยเหลือขวัญอุดหนุนขวัญมาโดยตลอดนะคะขอบคุณในความเมตตาขอบคุณในความกรุณาของแม่ๆของพี่ๆทุกท่านนะคะก็วันนี้ถึงช่วงสุดท้ายเนาะขวัญก็แนะนำผืนนี้เป็นผืนที่สิบสองเนาะ ให้คุณลูกค้าเนาะได้ติดตาม จ้า เจ้าวันนี้ก็ สุดท้ายเนาะนะคะ <laughs> ยายโตกันนังโตขแมร จ้ามาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะจ๊ะขวัญฝากแม่ๆนะจ๊ะแล้วก็ขอบคุณแม่ๆขอบคุณ ทุกคำติชมนะคะที่ติชมขวัญมาขอบคุณน้อมรับความคำติชมทุกคำนะคะก็จะปรับปรุงตัวเองไปเรื่อยๆนะคะคุณลูกค้าจ๋าวันนี้ขวัญแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ